สวัสดีครับ ส่ององค์งามยามบ่ายครับ วันนี้มาส่อง ยอดขุนพลบ้านค่าย ขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ องค์นี้จะพิเศษนะครับ ด้านหลังจะปั๊มซ้อนครับ ที่เรียกปั๊มซ้อนคือ ใช้บล็อกหน้ากับบล็อกหลังมาปั๊มซ้อนกันครับ หลังแบบจะเป็นใช้องค์พระนะครับ ด้านหน้า เอามากดด้านหลังถึงจะเรียกหลังแบบนะครับ ถ้าใช้บล็อกทั้งหน้าทั้งหลังมาปั๊มซ้อนกัน ส่วนตัวผมจะเรียกปั๊มซ้อนนะครับ องค์นี้พิเศษครับ ฝังตะกรุดเดี่ยวครับ สุดยอดหายากครับ พระจะสวยครับ ผิวสวยเป็นธรรมชาติ มีมิติครับ ศิลป์ของช่างโบราณจะแกะได้ผิวสวยมากครับ ไม่เหมือนช่างปัจจุบันครับ บอลสวยลุ้งๆเลยครับ สวยเดิมๆนอนรังผู้ใหญ่ในระยองครับ สุดยอดหายากครับ พลิกแผ่นดินหาครับ